ไพเราะ ศาสตร์
อยากกอดเธอทั้งคืน อยากอยู่กับเธอทั้งคืน
สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับไพเราะศาสตร์กับดา เอ็นโดรฟินค่ะสำหรับศาสตร์วันนี้นะคะดาวคงจะมาสอนร้องเพลงกันค่ะสำหรับช่วงนี้ก็จะมีเพลงอยากอยู่กับเธอทั้งคืนนะคะที่ดาเพิ่งจะ on air ออกมาให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ศาสตร์เลยว่าเทคนิคที่อยากให้คุณได้เข้าใจแล้วก็ลองทำตามดูก็น่าจะเป็นการผ่อน การเว้นวรรคการใช้ลมแล้วก็การใช้การให้มันลื่นไหลมากขึ้นนะคะบางคนอาจจะแบบร้องดีแต่ว่าแบ่งส่วนไม่ถูกอะไรเงี้ยมากกว่า ส่วนตอนนั้นมันยากมากเพราะดากำลัง จะถ่ายมิวสิกวิดีโอ live session ซึ่งมันต้องใช้ลมที่มันถูกต้องเพราะฉะนั้นดาขอเริ่มต้นที่ท่อนเขาเรียกว่า เราเรียกว่ามันเป็นท่อน B ก่อนแล้วกันค่ะท่อน B
ก็คืนนี้ช่างเป็นคืนพิเศษอยากให้รู้ ลึกๆภายในจิตใจฉันนั้น
ก็คือ ลองว่า ก็คืนนี้ช่างเป็นคืนพิเศษ อยากให้รู้ ลึกๆภายในจิตใจฉันนั้น มันก็เหมือนแบบต้องวักให้ถูกต้องแล้วมันทำให้เพลงนี้มันแบบ มัน smooth เหมือนมือของเราที่มันไม่สะดุดอะไรอย่างนี้นะคะก็ลองดูอะค่ะ
อยากอยู่กับเธอทั้งคืน อยากอยู่กับเธอทั้งคืน โอ้ อยากกอดเธอทั้งคืน อยากอยู่กับเธอทั้งคืน
ส่วนท่อนฮุกก็คงจะไม่ยากมากเพราะว่ามันแค่ซ้ำบทมันจะเหมือนกันก็คือ อยากอยู่กับเธอทั้งคืน อยากอยู่กับเธอทั้งคืน อยากกอดเธอทั้งคืน อยากอยู่กับเธอ ทั้งคืน อะไรอย่างเงี้ยค่ะลองฝึกดูส่วนเรื่องเทคนิครายละเอียดต่างๆของเรื่องเพลงนี้อีกนะคะดาวคงจะขอเน้นเป็นเรื่องการไล่อารมณ์มาตั้งแต่ท่อนแรกๆของเพลงนะคะเพราะว่าแรกๆมันค่อนข้างยังเหงาอยู่แล้วก็การผ่อนลมและปรับน้ำหนัก เนื้อร้องให้มันไม่แข็งอะค่ะดาคิดว่ามันเป็นเรื่องสำคัญเช่นแบบ เราเริ่มต้นเรื่องมาเราคิดถึงคนคนนี้มากสมมุติเราก็แบบ เที่ยงคืนแล้
ว ฉันนั้นที่ต้องลาเธอกลับ ถึงเวลาต้องลาไปก่อน อย่ามัวอะไรอาวรณ์อยู่อีกเลย
มันก็ยังแบบเหงากับตัวเองอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือมันคำมันแข็งแต่เราจะทำยังไงให้มันแบบคำว่าอย่ามัวอะไรอาวรณ์เนี่ยให้มันแบบ smooth ก็คืออย่ามัวอะไรอาวรณ์อยู่อีกเลย ก็มันก็ดูแบบ เป็นผ้าที่ลื่นมากขึ้นนะคะ ก็คือการจับปั้นคำที่เหมือนจะเป็น word ที่มันแข็งให้มันดู soft ลง แล้วก็ผ่อนผันลมให้มันดูรู้สึก โรแมนติกมากขึ้นแค่นั้นเองค่ะ
อยากอยู่กับเธอทั้งคืน อยากอยู่กับเธอ ทั้งคืน
และนี่ก็คือไพเราะศาสตร์จาก Da Endorphine ค่ะ
อยากอยู่กับเธอทั้งคืน